ค่ะคุณพี่พี่หลังสวัสดีค่ะ มาทำบุญออนไลน์ป้อนอาหารช้างได้นะคะ
อ๋อ ตอนนี้ปักตะกร้าอยู่
อะไรนะคะ
ตอนนี้ปักตะกร้า
ไม่ได้ปักจ้ะ ปักไม่เป็น
อ๋อไม่ได้ปักเนาะ
ก็คือท่านไหนอยากจะทำบุญออนไลน์ก็ก็ได้เลยนะคะ
โอเคโอเคครับ อ๋อ
อันนี้คือป้อนอาหารช้าง
คือถ้าเกิดว่าอยากจะเลี้ยงน้องนะครับก็สามารถที่จะเลี้ยงได้เลยใช่ไหมครับอย่างนี้
ใช่จ้ะค่ะมาเรียนได้เลยนะคะเนี่ย
อ๋อแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดอย่างนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะซื้ออาหารให้น้องนี่ต้องทำยังไงครับผม
ก็ทักมาใน ไอ ดี เนาะแล้วก็ เราก็แจ้ง เราก็จะส่งรายละเอียดในแอปเขียวแล้ว
อ๋อ โอเค อ๋อโอเคโอเค
วันนี้มีนะคะ มีโตมีใครบ้างแนะนำตัวหน่อยเร็ว อันนี้ชื่ออะไร อันนี้นะคะ หนุ่มลีโอนะคะ สวัสดีครับ
ครับ
เป็นช้างไม่มีช่องนะคะอ่ะอ่ะหนุ่มโตโต้โตโต้อ่ะอ่ะยกสองขาโชว์หน่อยโตโต้อ่ะโตโต้ยกสองขาโชว์หน่อยลูกอ่ะเร็วๆอ่ะชกสองขาอ่ะโชว์นะคะ
โอ้ยน่ารัก
เก่งๆนะคะ นี่นะคะ
เก่งจังเลย
เออ อันนี้ก็นะคะ สาวกันกลาวเต้นหน่อยลูกเขาเป็นช้างไม่มีช่องเขาจะมายืนที่นะคะ ที่ร้านนะคะรอผู้ใหญ่ใจบุญป้อนอาหารอย่างนี้นะคะ
โอ้
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ
น่ารักน่ารัก
อันนี้ก็ปู่อันนี้ก็ปู่ของเรานะคะ
ได้ได้ครับ
ปู่อายุเก้าสิบสองปีนะคะ เป็นช้างชรา
โอ
เขาไม่มีช่องเขา
้ อ่ะ
เขาก็จะมายืนหน้าร้าน
อยู่อยู่จังหวัด
ฮะ
อยู่จังหวัดอะไรนะครับ
สุรินทร์ค่ะหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์หมู่บ้านช้างเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ มีช้างในหมู่บ้านสามร้อยกว่าเชือกนะคะ
สามารถที่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
อยากจะเดินทางที่ที่ปางช้างก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มาที่ร้านได้เลยนะคะ มาดูช้างช้างบ้านเรามีสามร้อยกว่าเชือกเลยนะคะ
อ่าเพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะกดที่หน้าจอแล้วก็กระโดดข้ามไปติดตามได้เลยนะครับเพื่อน
อยากจะป้อนใช่ ใช่จะติดตามฝากติดตามด้วยนะคะ คุณพี่จ๋าฝากผู้ใหญ่ใจบุญนะคะติดตามด้วยนะคะ
ๆอ่า เดี๋ยวผมขอ
น้องช้างหิวนะคะ เบิกเอาไปก่อนแล้วค่ะแม่ ดูอ่ะน้องช้างเขาหิวนะคะนั่นเบิกไปก่อนแล้ว ยังไม่มีคุณแม่ซื้อให้เขาเบิกไปกินก่อนแล้วเขาหิวจับ
เอา เอาเอาเอาอย่างนี้ก่อนนะครับไม่ไม่ได้ติดตะกร้าใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะขอ
<laughs> ไม่
พี เค ก่อนเลยนะครับ
จ๋าไม่ได้ติดตะกร้าจ๋าติดตะกร้าไม่เป็น <laughs> อ่าพีเคโอเคค่ะพี่อายอมละโอเค
อ๋อ โอเคโอเคครับ
อ่าขอบพระคุณ
เปิดงานน้อง
อามาค่ะ มาเด้อนะคะ ขอบพระคุณคุณพี่หลังด้วยนะคะ
ครับเพื่อนๆครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะส่งของขวัญให้กับน้องได้นะครับข้ามไปได้เลย
สวัสดีค่ะ คุณแม่ปริมนะคะสวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะคะนี่นะคะ
นะครับเพื่อนๆ จะส่งของขวัญให้น้อง
วันนี้นะคะ ร้านเราเป็นร้านขายอาหารช้างราคาส่งนะคะ ก็จะมีช้างมายืนหน้าร้านนะคะรอผู้ใหญ่ใจบุญมาเมตตาผลไม้นะคะ เพราะบางเชือกเขาไม่มีช่องไม่มีช่องไลฟ์สดเนาะเขาก็จะมายืนเราก็จะไลฟ์สดให้ก็จะมีผู้ใหญ่ใจบุญเขาจะทำบุญออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเขาจะป้อนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะทักมาเราก็จะ
อ๋อ อ๋อ
เราก็จะส่งบัญชีให้แล้วเขาก็ แล้วแต่ว่าจะจับป้อนเชือกไหนเราก็อันนี้นะคะ
ก็คือ ก็คือถ้าเกิดว่าเอ่อคุณพี่ไลฟ์ไปคุณพี่ก็จะเอ่อบอกชื่อใช่ไหมครับว่าใครคนไหนคนไหน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ท่านไหนจะเข้ามาเราก็จะขอบคุณเนาะแล้วก็นี่นะคะ ผลไม้ก็ถุงละหนึ่งร้อยนะคะ นี่มีแตงโมมีกล้วย มีผลไม้ให้น้องช้างมีหญ้ามีต้นสับปะรดอะไรเงี้ย เราจะขายอาหารช้างนะคะ
อ๋อ ดีจังครับผม
นี่นะคะ เราอยู่หมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์ คำแสนส่งให้แล้วค่ะคุณแม่จิรวานนะคะ ส่งเรียบร้อยแล้วแต่เช้านะคะ คุณแม่ นี่นะคะ มีน้องช้างวันนี้มาหน้าร้านอยู่สี่เชือก แล้วก็จะมีควานควานนะคะ ก็จะมารอผู้ใหญ่ใจบุญ แม้ว่าซื้ออาหารให้น้องช้างก็จะเอากลับไปให้ที่บ้าน เพราะว่าบางเชือกเขาเดินมาไกล
อ๋อ
บางเชือกเขาเดินไกลเข้ามาไม่ถึงที่ร้านก็จะมีนะคะ
อ๋อ
คนแก่คนชราเขามารออาหารให้น้องช้าง เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้ง
อ๋อดีจังครับ
ใช่ค่ะคุณพี่ก็เป็นหน้าแล้งเขาก็จะมารอ ก็จะมีผู้ใหญ่ใจบุญสั่งออนไลน์เขาก็จะเอาไปส่งที่บ้านอะไรอย่างนี้เราก็ส่งที่บ้านนะคะ
คือคือหมายความว่าเอาน้องช้างมาที่นี่มันมันไกลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่บางเชือกเขาเดินไกลเขาก็เลยมาแต่ควาน
ก็เดิน อ๋อ คุณคุณพี่ควานช้างก็เลยมามาแทนใช่ไหมครับสะดวกกว่า
จ้าคุณแม่จิรวรรณ ใช่ค่ะใช่จ้ะใช่จ้ะ
อืมแล้วก็เอาเอาของเนี่ยแหละครับไปให้ไปให้ช้าง
ขอบพระคุณนะคะแม่ ใช่ไปให้ช้างที่บ้านใช่จ้ะ
โอ้โหจังเลยครับ
ก็คือเป็นการทำบุญออนไลน์ทางหนึ่งเนาะบางท่านไม่สะดวกมาสุรินทร์ก็ก็สามารถทำบุญออนไลน์ผ่านผ่านไลฟ์สดเราได้เลยนะคะพี่
ครับ อ๋
ใช่จ้ะก็คือทักมาใน
อ
ไอ ดี แล้วของเราที่ปักหมุดไว้ก็เราก็ พอพอคุณพี่โอนมาปุ๊บเราก็จะป้อนเลยนะคะเมื่อวานพี่คนนี้ พี เค กับปู่ใช่ไหมอ๋อเรียกพี่ตูว่าช้างฮิปโป <laughs> อ๋อเมื่อวานไป พี เค กับปู่เหมาเหรอกับพี่ตูรู้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเมื่อวานไปเจอเอ่อมาครับ
ช่องนั้นก็เป็นช่องใหญ่นะคะ ขอบพระคุณคุณแม่จิราวันนะคะส่งเรียบร้อยนะคะคุณแม่ต้นสับปะรด ร้านเราจะเป็นอาหารช้างราคาส่งนะคะ แล้วก็จะส่งทุกบ้านนะคะที่คุณพ่อคุณแม่ออเดอร์เข้ามา เราก็ส่งถึงที่เลยนะคะอันนี้บางเชือกเขาก็มาที่หน้าร้านเลยนะคะมารอผู้ใหญ่ใจบุญเมตตา มาค่ะคุณพี่ทำบุญออนไลน์ป้อนอาหารช้างได้นะคะ ทักเข้ามาได้เลยเนี่ย
ช่วงช่วงนี้ ร้อนไหมครับ
ร้อนร้อนร้อนอยู่จ้ะ
ร้อนใช่ไหมฮะแต่แต่น้องๆน้องๆช้างเขาก็จะเอาคุณคุณพี่ช้างเขาก็จะมีที่ที่พักใช่ไหมครับ
จ้ะ ใช่ใช่มีค่ะจะมีบ้านของเขานะคะอันนี้เขาจะออกมา
อ๋อ
เราก็จะไล่ถึงประมาณช่วงบ่ายบ่ายบ่ายโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่จิรวรรณนะคะ
อ๋อ ผมผมอาจจะพูดอะไรไม่ได้เยอะนะครับเพราะผมแต่ผมชอบครับผมชอบ
จ้าได้จ้ะ จ้าฝากร้านฝากช่องด้วยนะคะคุณพี่
พี่พูด ครับ
ฝากช่องด้วยนะคะ
อ่าคุณพี่พูดได้ตลอดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะฟังครับ
จ้านะคะนี่นะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะอยากจะป้อนอาหารช้างอยากจะทำบุญออนไลน์ก็เรียนเชิญนะคะร้านเรามีผลไม้ราคาส่งนะคะให้น้องช้างนะคะนี่เขาก็จะมายืนหน้าร้านมารอผู้ใหญ่ใจบุญมาเมตตาท่านไหนอยากจะป้อนเชือกไหนก็แจ้งได้เลยนะคะผลไม้ถุงละหนึ่งร้อยอันนี้คือปู่แม่แกอายุเก้าสิบสองปีนะคะ ปู่ของเราอายุเก้าสิบสองปีช้างที่อายุยืนที่สุดณตรงนี้นะคะณที่นี่นะคะ แกก็จะมายืนหน้าร้านรอผู้ใหญ่ใจบุญเมตตาซื้อผลไม้ให้เราก็จะป้อนให้เลยให้ดูเลยนะคะ ท่านไหนสนใจป้อนก็ทักมาได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เราไลฟ์สดทุกวันนะคะ ฝากคุณพี่เป็นสะพานบุญให้ด้วยเด้อ
ครับ
จ้า
กี่โมงนะครับ
ไลฟ์ตั้งแต่เจ็ดโมงนะคะ ถึงประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ เพราะว่าเรา
โอ้ไลฟ์ยาวเลยเหรอครับคุณพี่
ใช่ไลฟ์ยาวไปเลยแล้วก็จะส่งตามบ้านด้วยเนาะ แล้วก็จะไปส่งตามบ้านด้วยจ้ะเพราะว่าบางบ้านเขาไม่ได้พาช้างมา
อ๋อ
เราก็ไปส่งถึงที่นะคะพี่ นี่นะคะ บางบ้านที่เขาไม่ได้เอาช้างมาเขาก็จะมายืนรอผู้ใหญ่ใจบุญ เพราะแต่ละวันก็จะมีผู้ใหญ่ใจบุญก็ทำบุญออนไลน์เนาะเขาก็จะสั่งเออให้ไปให้เชือกนั้นเชือกนี้เราก็ไปส่งอะไรอย่างนี้
ครับ
ถุงละหนึ่งร้อยนะคะ เอ็นดูเมตตาได้นะคะ มาเด้อท่านไหนจะป้อนนะตรงนี้นะคะ เย้เราได้ร้อยสิบหกคะแนนแล้วนะ <laughs> คุณแม่ทันสิริสวัสดีค่ะ ไม่ได้มีแต่อาหารช้างอาหารควานก็มีนะคะแม่ นี่แล้วก็ขายขายอาหารเครื่องดื่มให้ควานควานที่เขามารอนะคะ
อ๋อใช่ครับใช่ครับไม่ไม่ไม่ใช่เฉพาะช้างครับอ่าคุณควานที่
ใช่จ้ะ ใช่ควานก็มีนะคะ มีกับข้าวให้ทานอะไรอย่างเงี้ยก็ผู้ใหญ่ใจบุญท่านก็จะสั่ง สั่งให้อะไรอย่างเงี้ย คนที่มารออะไรอย่างเงี้ย ผู้ใหญ่ใจบุญท่านใจดีมากนะคะ โอนแล้วรอบหน้าเหมือนเดิมจ้าคุณแม่จ๋ากราบขอบคุณคุณแม่จิรวรรณนะคะเมตตาต้นสับปะรด
โอเคครับคุณพี่ครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมาก
จ้าขอบพระคุณคุณพี่จ้า วันหน้าก็มามามาใหม่นะคะพี่
ๆมากครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะครับ
ฝากร้านฝากช่องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดี